ทุกคนครับ ฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ผู้หญิงชาวรัสเซียครับ ลอยคออยู่กลางทะเล 7 ชั่วโมง ห่างจากฝั่ง 8 กิโลเมตร เอาทำไมไปลอยคออยู่ตรงนั้นได้เกิดอะไรขึ้น ดูคลิปนี้ให้จบครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ ทุกคนครับ เจ้าหน้าที่ครับ เร่งช่วยเหลือผู้หญิงต่างชาติคนนี้อายุ 32 ปี เป็นชาวรัสเซีย พักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แถวแถวนาจอมเทียนครับ 9 โมงเช้าเธอไปเล่นน้ำทะเล เธอยอมรับว่าดื่มมากลุ่มๆเล็กน้อย พอเล่นน้ำถูกคลื่นซัด ไกลออกไปจากฝั่งไกลขึ้น ไกลขึ้นไกลขึ้น รู้ตัวอีกทีก็คือเอ้า อยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้ครับ หลงทิศ รอตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนกระทั่ง 4 โมงเย็นมีเรือไดหมึกมาเจอช่วยเธอขึ้นเรือได้ปลอดภัย แล้วประสานแจ้งมาที่ฝั่งครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาเรือเร็วไปรับ แล้วก็พากลับขึ้นฝั่งได้ปลอดภัยครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเรือไดหมึกเนี่ยประสานแจ้งมา ว่าเจอสาวชาวต่างชาติคนนี้ลอยคออยู่กลางทะเล ห่างจากฝั่ง 8 กิโลเมตร แล้วเบื้องต้นสอบถามเจ้าตัวบอกว่า ลอยคอมาประมาณ 7 ชั่วโมงแล้ว โรงแรมอยู่แถวนาจอมเทียน แต่สุดท้ายลอยไปไกลช่วยเหลือขึ้นชายหาดที่บางเสร่ครับตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ ปลอดภัยเรียบร้อย เจ้าตัวยังชู 2 นิ้ว ยังยิ้มได้อยู่ แต่นี่เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าให้ระมัดระวังด้วย แล้วช่วงนี้คลื่นลมแรงนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาดอันตรายนะครับ ดูแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ